โอ้โห วันนี้โดนพายุหิมะถล่มเมืองแองกริชนะคะ ทั้งลมทั้งหิมะเลยตกหนักมากๆเลย ซึ่งจริงๆแล้ว Alaska เนี่ยสมควรที่จะมีหิมะแบบนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าภายในระยะเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลย แล้วอากาศก็อุ่นผิดปกตินะคะ แต่ว่าวันนี้ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าเจอลมแล้วก็ หิมะนะคะ ดูสิ เยอะมาก เดี๋ยวจะส่องมาทางนี้นะคะ ทางขวามือ อันนี้ลงเก็บของ โอ้โห หิมะตกปุยใหญ่มากๆเลย ลมพัดมาทางนี้ด้วย บังเอิญจุดที่น้อยยืนอยู่เนี่ยตัวบ้านมันบังลมซะ เห็นไหมคะ จะเห็น direction หรือทางที่หิมะปลิว จะปลิวมาทางด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งถ้าถ้าจะเปรียบเทียบแล้วน้อยก็ยืนอยู่ทางด้านหลังตรงนั้นเนี่ย ตรงตรงที่เห็นทางด้านหน้านะคะ ดูที่ข้างบ้านก็เอาหมาปล่อยอยู่ข้างนอก แต่ว่ามันเขาก็โอเค เพราะขนเขาขนเขาหนาอยู่ หูย ทั้งลมทั้งฝน เอ้ย ไม่ใช่หิมะ น่ะจะได้ยินเสียง จะได้ยินเสียงลมเห็นไหมนี่ ดูนี่ ดูนู่น ดูนู่น อื้อหือ อื้อหือ ดูนั่น ลมหวน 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 โอ้โห เยอะมาก หิมะตกปุยใหญ่สวย สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ย ธรรมชาติจริงๆ นี่คือสิ่งที่ Alaska สมควรที่จะมีแทบจะตลอด ฤดูหนาวนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาอย่างที่บอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆเลย ได้มองเห็นหิมะร่วง โอ้ย อะไรก็ไม่เท่ากับความหนาวที่มาจากลมพัดนะคะ ว้าย มองดูหิมะร่วงกัน อื้อหือ สวยไหมเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่อยู่เมืองไทยนะคะ เวลาถึงหน้าฤดูร้อน หรืออาจจะมีแค่ฤดูเดียว คือร้อนแล้วก็ร้อนโคตรๆ แต่ว่าปีนี้ก็จะมีบางวันใช่ไหมคะ จะมีจุดที่ว่าหนาวมากเกินผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการละลายน้ำแข็งของขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เนี่ยมันอาจจะทำให้โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนกันไปได้นะคะ ทาง Alaska ใครจะไปรู้อาจจะเป็นพวก tropical เหมือนกับรัฐฟลอริดาฮาวายหรือว่าเมืองไทยก็ได้ แล้วก็จากทางเมืองไทยก็อาจจะเป็น เป็นเมืองหนาวก็ได้ ใครจะไปรู้ โอ้โห ปุยหิมะตกสวยงามมาก สวยจริงๆเลย อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ บางท่านที่อยู่ ประเทศบ้านเราไม่ค่อยจะได้เห็นกันว่าหิมะในการตกแล้วเขาตกกันยังไงนะคะ วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดเลยนะคะ เป็นวันมาฆบูชาของประเทศไทยนะคะ ซึ่งที่แองเกรจ Alaska มีหิมะปุยฝ้ายแบบใหญ่เหมือนปุยฝ้ายเลยตกลงมาสวยงามมาก เดี๋ยวจะส่องเข้าไปตรง ตรงท้องฟ้านะคะนู่นเห็นไหมทางท้องฟ้าที่จะเห็นเป็นจุดดำๆๆๆๆๆๆๆนั่นคือหิมะตกลงมานะคะ ซึ่งถ้าอากาศร้อนหน่อยเนี่ยหิมะพวกนี้มันก็จะกลายเป็นฝน โอ้โห ตอนนี้นะคะหลังคาไอ้โรงเก็บของ ที่บ้านน้อยนะคะ มันก็จะคลุมไปด้วย หิมะเรียบร้อย สมัยก่อนนี่น้อยมาก็ก็อุ้ยแหมแว่นตาขาแว่นตาขวาง แต่ก่อนนี้ก็ชอบไปยืนอยู่ตรง กลางลานนะคะ แล้วก็แหงนหน้าขึ้นฟ้าเอานี่หิมะตกมาตรงแขนเสื้อ อ่า แล้วก็ เอาปากอ้ารับ ปุยหิมะนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเวลาหิมะตกลงมาใหม่ๆเราก็เอาแก้วมั่งเอาถ้วยมั่ง ไป เก็บหิมะอัดไว้เป็นรูปเป็นทรงนะคะทำคล้ายๆกับน้ำแข็งใสบ้านเราอ่ะถ้าใครจำได้นะคะใส่ น้ำหวานสีแดงแล้วก็ใส่น้ำนมแมวที่จริงแล้วมันก็เป็นนมสดนั่นแหละค่ะ นมสดจืด โอ้โหดูลมมาอีกแล้ว ลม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 มาอีกแล้วดีนะที่ลมมันมาทางด้านหลังทางด้านทางหน้าบ้านนะไม่งั้นแล้วน้อยหนาวแย่เลยล่ะดูสิ เห็นไหมเห็น direction ของหิมะไหมคะ หิมะตกมันจะปลิวมาทางด้านเนี่ยเนี่ยทางด้านจากขวาไปซ้ายเนี่ย อือหือ ก็ยังไงแล้วก็ขอให้เพื่อนๆว่าจะร้อนจะหนาวนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่ายามเจ็บยามไข้ขึ้นมาเนี่ยเราเองก็เป็นทุกข์เนาะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วคนรอบข้างก็มีแต่เป็นห่วงแต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไรนอกจากพาไปหาหมอมั่งแล้วก็แนะนำให้ทานยาดูแลรักษาสุขภาพ ก็ยังไงแล้วนะคะก็ขอให้ ความเย็นนี้ ส่งไปถึงแก่เพื่อนๆหลายๆท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใน โลกโซเชียลอันนี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ อ้อแล้วก็อย่าลืมอย่าฟังอ่าอย่าลืมไม่ใช่อย่าลืมอย่าฟังอย่าลืมฟัง อย่าลืมฟังเพลงคนมีไม่ได้ใช้นะคะหา หาดูได้ที่ YouTube นะคะโดยเข้าไปตรง search นะคะกดคนมีไม่ได้ใช้หรือว่า เขียนคำว่าน้อยสิรินาถก็ได้นะคะ ความดีมีไว้ทำไว้เถิดนะคะเพราะว่าไม่ได้เกิดผลร้ายต่อใครๆเขานะคะ ใครทำดีอะไรก็ ส่งเสริมเข้าไว้ ซึ่งโอกาสแบบนี้มันก็มี อ่า ไม่มากเนาะ บางคนเขาก็ถามว่าทำไมทำไมเนาะถึง มาเริ่มร้องเพลงหรือทำเพลงอะไรกันช่วงตอนที่ว่ามีอายุมากแล้วคนเรามันก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งนะถ้าจะมีความโชคดีอย่างนี้เกิดขึ้นมา ก็ยังไงแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะคะช่วยแชร์เพลงด้วยคนมีไม่ได้ใช้นะคะเป็นเป็นบทเพลงแรกนะคะซึ่งก็ได้ความสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายนะคะ แต่ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางค่าย เครือข่ายของแกรมมี่โกลด์บ้านครูสลา ทีมงานของเขามาโดยตรงเลยนะคะ ที่ช่วยจัดทำวิดีโอนี้ ก็ขอความสวัสดีมายังเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ